สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับวันนี้ผมก็เอาแนวทางของเหรียญ ADA มาฝากกันนะครับหลังจากที่ ADA ลงมาหนักๆนะครับ แนวทางของเหรียญนี้ที่ผมตั้ง ราคาไว้ว่าอาจจะลงมาแถว หนึ่ง เอส ถึงหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดเก้า เอส นะครับ ก็ยังไม่ลงมานะครับ แท่งสี่แท่งหนึ่งอาทิตย์สี่แท่งนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในโซนรับไหวอยู่นะครับมีการปรับตัวขึ้นไปแต่ก็ยังวิ่งอยู่ในโซน หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสาม นะครับหนึ่ง เกือบ หนึ่งจุดสี่ ได้นะครับ ก็จะวิ่งอยู่แถวนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่วิ่งขึ้นตามที่ใหญ่เขานะครับก็ บี ที ซี ก็ยังเป็นขาลงอยู่ยังไม่ขึ้นไปไหนนะครับ ADA ก็จะชนอยู่แนวแนวต้านตรงนี้นะครับ แล้วถ้าเกิด อีกแท่งหนึ่งแท่งใหม่ วิ่งวิ่งวิ่งเหนือ หนึ่งจุดสี่ ขึ้นมาก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับที่ว่า เหรียญนี้จะกลับไปที่ หนึ่งจุดเจ็ด และย่อตัวกลับมา จุด retest ที่ หนึ่งจุดหก นะครับนี้ก็เป็นกราฟที่ผมทำมาเองนะครับก็ ยังไม่เข้ารูปเข้าทรงก็พยายามจะอธิบายให้ ผู้รับชมได้เข้าใจเนาะ ก็เป็นการคาดการณ์นะครับ ก็ถ้าเกิด retest ลงมาที่ หนึ่งจุดหก แล้วก็ขึ้นต่อหลุดเบรกมาที่ หนึ่งจุดเก้า ก็อาจจะมีการย่อตัวอีกทีนึงนะครับก็เป็นการคาดการณ์โดยล่วงหน้า ก็ แนวรับถือว่าหนาครับ ไม่ไม่ลงนะครับ ก็เส้นนี้เลยนะครับตามกันมาก็ตั้งแต่ดีดเนาะถึงปัจจุบันก็ยังถือว่าเอาอยู่หมด เอาอยู่หมดนะครับ ADA สำหรับ ADA ก็เป็นแนวทางในการ มองกราฟ สำหรับสายที่ซื้อเก็บ ก็ถือว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงราคาถูกนะครับก็ถ้าลงไป ศูนย์จุดเก้า ก็ไม่เป็นไรก็ได้ หนึ่งจุดสอง ก็ถือว่าเป็นราคาถูกนะเมื่อก่อนผมเดาว่า หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด เนี่ยเป็นราคาที่ไม่สามารถที่จะกลับมาซื้อได้อีก แต่ก็ยังมีความเป็นไปได้เพราะว่า บี ที ซี ก็มีการเทลงมาสนั่นนะครับ ก็ทำให้ราคาหลุดทรงลงมาขนาดนี้นะครับ ก็ ถ้าเกิดมีการเทอีกก็ไม่น่าจะหลุดลงมา มากกว่านี้แล้วนะครับเหรียญ ADA ก็เพราะว่าแนวแนวแนวรับตรงนี้ก็ถือว่าแข็งแรงพอควรนะครับ ก็เป็นจุดที่ต่ำที่สุดอ่ะ ก็ไม่น่าจะลงมาได้นะจากนี้นะเนาะ นี่ตั้งแต่ปี ต้นต้นปีมาเลยนะครับ ก็ ถ้าลงมาได้ก็สุดๆก็แถว ศูนย์จุดเก้า ถึง หนึ่ง เอส นะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับถ้าถ้ายืนเหนือตรง หนึ่งจุดสี่ ได้มีลุ้นนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยว คลิปหน้าเนาะถ้าเกิดแนวทางทรงกราฟเปลี่ยนไปยืนเหนือได้ผมก็จะมีคลิปมาฝากกันอีกทีนึงนะครับ ยังไงโปรดติดตามรับชมกันต่อในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ